บุริกเฮดโค้ชของทัพเดอะแรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดก็ ยัง ยึดผู้เล่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดเดิมนะครับ จากเกมฝั่งขวาก็เป็นทางวริชชูทองนะครับ ผู้เสนหาเป็นชนพัฒน์บัวพันธ์และก็ชินพัฒน์ลีออกครับ
นะครับเฟรดดี้ อัลบาเลสก็มีชื่อเป็นผู้ทำประตูได้เช่นเดียวกันนะครับ
สักครู่เป็นคุณต่อพงษ์สมสิงห์นะครับผู้ตัดสินในเกมนัดนี้ก็เคยตัดสิน BG 1 เกมนะครับในเกมเล็กแรกที่ BG บุกไปแพ้กับทรูแบงคอกยูไนเต็ด 2-0 นะครับส่วนโปลิศเทโรเนี่ยคุณต่อพงษ์ไม่เคยลงทำหน้าที่นะครับ
ยัดช่องนี้มาชวัตยิงด้วยขวาลูกนี้ต้องเซฟครับโอกาสยิงครั้งแรกแบบจ่าๆในเกมนี้ของบีจีปทุมนะครับ
จับบอลจังหวะแรกดีครับแล้วก็ได้ปั่นโค้งๆครับแต่ที่ดีกว่านั้นก็คือณัฐวัฒน์ครับ ณัฐพัฒน์นะครับขออภัย บินปั่น
พักอกลง ดึงเข้าขวายิงลูกนี้ติดบล็อกครับแถว2ยังได้อยู่ที่ชวัต ให้ช่องนี้ชนาทิพย์ เปิดยัดมาโอ้บอลมันผ่านเสา2ออกไปครับ
เสียจังหวะไปนิดนึงจังหวะเปิดนี่โอ้โหแรงเกินไปครับ20 นาทีแรกเดี๋ยว BG ยังเจาะทำลายเกมรับของโปลิศเทโรยังไม่ได้ครับ
ไม่ทันขาดคำ <laughs> เอาละครับนาที 21 นะครับ บีจีปทุมขึ้นนำโปลิศเทโร 1-0 จากลูกยิงของวาริชชูทอง
ต้องให้เจิมครับ <laughs> ครับนี่ครับพาบอล มาแล้วก็นี่หลุดมาแล้วก็ได้ยิงสวนตัว ณัฐพัฒน์เลยครับต้องชมเฟรดดี้อาวาเลสครับโอ้โหไหล แล้วก็จังหวะจับบอลจังหวะแรก
เปิดโอกาสให้เทโรได้คลองบอลบ้างนะครับ เบิร์นขึ้นหน้ามาซูมูปล่อยให้ตัวหลัง อิสลาบีมงต่อมาให้ซูมูก้มหน้ายัดสแลกโอ้โหครับสุดๆเหมือนกันครับประตูนี้มุมแทบจะไม่มีแล้วแต่กดเข้าไปเต็มข้อครับโจเอลซูมู
มาน้อยแต่ 100% ครับจังหวะบุกของทาง บอลยาวมาครับ ปล่อยบอลตกพื้นครับชิรพัฒน์เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนะครับอิสลามีมงชงมาให้กับ ซูมูตะวันเต็มข้อ ยัดไปที่เสาแรกกันแหละครับโอ้โห นี่ครับต้องเช็คก่อนครับว่าถ้าดูจากภาพช้าเดี๋ยวซู
เป็นประตูนะครับ ยืนยันครับ โปลิศเทโรตีเสมอได้นะครับจากโจเอลซูมูครับลูกที่5เฟรดดี้โยนไปเสา2ได้มงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
แล้วครับลูกหม่งครับ ลอยตัวมาโขกแต่ว่า
อภิสิทธิ์โยกเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายยกมาเสา2ถมมาบุกโอ้โหไม่ต้องเซฟเลยครับลูกมงของอีซานฟาดี้
ต้องบอกว่าเต็มคาราเบลเลยครับ ลูกโขกนี่ฮะโอ้โห กำลังฮิตเลยครับ ฮิตของอเลฮันโดกานาโชครับ แอบอยู่ด้านหลังครับ พออภิสิทธิ์แตะหลบดีรอเลยครับแล้วก็มาตามนัดครับโอ้โหโขกย้อนไปเสาไกลครับ ณัฐพัฒน์ก็ป้องกัน
ถึงเกมนี้ใน 18 นัด 8 ประตูเข้าไปแล้วนะครับเฉพาะในลีก ครึ่งหลัง บีจีปทุมนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับ
กองกลางเหมือนจะเป็นสารัชอยู่เย็นนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมา
เลี้ยงจี้เข้ากรอบเขตโทษแตะลอดขายาวเกินอ้าวถึงครับตวัดเข้ากลางมาไม่โดนหันหลังให้ประตูคาริยิงเลียดเบาไปครับโอ้โห
ต้องชมนี่ครับณัฐวุฒิไปสุดเส้นหลังนึกว่า จะไม่ทันแล้วครับยังตามไปเล่นบอลได้นะครับจ่ายมาหน้ากรอบเขตโทษครับอิสลามีไหลถวายพาน
นานันหลุดขึ้นมา มีธวัชชัยประคองอยู่ดึงเข้าซ้ายของชนะนันท์ได้ยิงลูกนี้ก็โอ้โหเซฟครับปลายมือเกือบไปครับลูกที่3ของบีจีปทุม
ยังกินณัฐพัฒน์ไม่ได้ครับโอ้โหนี่ครับจังหวะเลี้ยงตัดเข้าในปั๊มหลอกแล้วก็เห็นช่องซัดด้วยซ้ายครับโอ้โหแต่ที่ยอดเยี่ยมกว่าก็คือณัฐพัฒน์ครับ โอ้โหปัดมือเดียวเลยครับโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับ มีการดึงจริงๆนะครับแล้วก็ ล้มในเขตโทษ นี่ครับจังหวะดึงกันของชนพัฒน์กับ ซูมูครับ จุดโทษครับ แต่จะยิงได้หรือไม่ในอีกเรื่องครับโปลิศเทโรเหมือนกันครับ
สุมูวิ่งเข้ามาแปะนิ่มๆครับตีเสมอ 2-2 นาที 73 ครับเกมนี้เหมา 2 ประตูครับเจอซูมู
ยิงได้อย่างเลือดเย็นมากๆครับ โอ้โหประตูที่ 6 ในฤดูกาลแล้วก็ซูมูวิ่งมาแปรครับ กิติพงษ์เนี่ยเดาใจไปอีกทางครับแล้วก็
ทุ่มมาให้สารัต สันติภาพเปิดด้วยซ้ายโอ้โหโมงลูกนี้เรียบร้อยครับเจนลบสำเภาดีครับลงสนามมาไม่กี่นาทีแล้วก็ทำประตูได้
ทีมเก่าไม่สนเลยครับขอดีใจไว้ก่อนครับเจนลบสับเภาดีครับ สันติภาพครับอดีตศิษย์เก่าของโปลิศเทโรเหมือนกันหยอดมา สิทธิ์มงมาสะบัดครับโอ้โหคน
หนีหลุดมาอ้าวไม่ออกมาครับดานิโลคล้องหนีประตูโล่งๆดานิโลดึงหลบอีกหนึ่งจังหวะ แล้วก็เรียบร้อยครับ โล่งๆแบบนี้ไม่เหลือครับดานิโลเวส
ไม่รู้จิตใจทำด้วยอะไรครับช่างเลือดเย็นเหลือเกินครับดานิโลอัลเวสครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คอีกทีครับนี่ครับแต่หลบณัฐพัฒน์แล้วไม่ยิงครับหลอกอีกที double หลอกเลยครับแล้วโอ้โหแล้วก็ ซัดอย่างเลือดเย็นเลยครับ ไม่ยิงจังหวะแรกนะครับไม่มีมุมครับนี่ครับหลอกซ้ำอีกทีตี
ดานิโลจะตะลุยไปเองแหวกมา2ดานิโลยังแข็งอยู่ให้มาเจนลบตวัดยิงลูกนี้ผ่านเสา2ออกไปครับ
ต้องชมความแข็งแกร่งของดานิโลตะลุยมาแล้วก็ดีดมาให้ครับเจนลบอาศัยความแข็งแกร่งครับ สลัดหนีธวัชชัยอินประโคนแล้วก็ยิงหักข้อด้วยขวาครับบอลผ่านหน้าประตูไป